PNK Global 24.
PNK สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ ช่วงเกษตรสนามเป้าพาเที่ยวนะคะ และวันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยวที่สวนนะคะพี่น้อง แต่พามาเที่ยวที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งดังมากๆเลยนะคะ ก็คือบริษัท PNK Global นั่นเอง ซึ่งบริษัทเนี้ยมีแต่คนรู้จักมากมายเลย วันนี้เขามีการจัดงานกันด้วย เป็นการฉลองเกียรติยศประจำเดือนของเขา จะเป็นใครมาจากไหนกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับท่านเลยดีกว่าค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ
โอ้ยมันดี โอ้ยมันดี โอ้ยมันดีมันดีดี ของเขาดี ของมันดี อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไม่ต้องเชื่อคำที่พูดจนกว่าจะได้ลอง ดื่มกาแฟข้าวตอง จะตื่นนอนหรือก่อนนอน เราดื่มได้ทุกเวลา ช่วยผ่อนคลายโรคร้ายๆมันจะไม่มาเยือน อยู่เป็นเพื่อนเรา
อาจารย์
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโห ไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ้นานนะ
ใช่ค่ะ
7-8 ปีได้
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์หายไปไหนมารักกระดุกเนี่ยแบบเราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีอะ
ก็ <laughs> ครับก็มีคนถามอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องท่องเที่ยวนะครับที่เราเคยทำกันรัชกระดุกออนทัวร์เนาะทางช่อง5นะครับก็
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไปทำหลายอย่างสอนหนังสือเป็น acting coach ให้ละครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็น acting อยู่
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้บริหารของ PNK ด้วยค่ะท่านผู้ชม
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังแบบนึกถึงกัน
นะโอ้โห ใช่ค่ะโอ้โห
นะครับ
ทั้งในเรื่องออฟฟิศด้วย
ครับ
ในเรื่องสมาชิกด้วย
สมาชิกด้วย
เขาใช้คุ้มเลยว่างั้น PNK ใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยมาเป็นพิธีกรรายการของเกษตรสนามเป้าด้วย
ครับมาช่วยทาง
ค่ะ
เกษตรสนามเป้าก็ช่วยทาง PNK ทำ PR
การเกษตรเนี่ยเขาจะมีการช่วงการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
อาจารย์จะไปลุยสวนเขาได้เหรอ
ก็เห็นบอกมีปุ๋ยไม่ใช่เหรอ
เชิงเกษตร ใช่ปุ๋ยของเราสุดยอด
อ่า ครับ
นะคะปุ๋ยของ
อืม
PNK ของเราของอาจารย์น้ำมนต์นั่นเองนะคะก็จะไปเจอกูรูทุกที่เลยนะคะ
ครับ อ๋อครับผม ครับ แล้วก็ยังมีการท่องเที่ยวอย่างอื่นอีกนะเชิงวัฒนธรรมเชิงอะไรต่างๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ศาสนามีหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าวันนี้
ค่ะ
มีงานประดับเข็มเกียรติยศให้กับผู้นำใช่ไหมก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์
โอ้ ค่ะ
นะครับว่าผู้นำเนี่ยเขาทำไงเขาถึงประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาขโมยซีนนิดนึง
โอ้ มาแย่งซีนแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์แยกย้ายกันไปทำงานแล้วกันเพราะว่าเห็นต้องขึ้นไปประดับเข็มให้กับสมาชิกที่รับตำแหน่งใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่อาจารย์เป็นตัวแทนรัฐเลยนะ
โอเคได้ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ครับผม
ไป สู้ๆ
ครับแนะนำตัวเลยครับ
ကျမနာမည်ကခိုင်မွန်ခေါ်ပါတယ်။ဇာတိကမွန်ပြည်နယ်ပေါင်မြို့နယ်စင်းကြိုင်းမြို့ဖြစ်ပါတယ်။အခုလက်ရှိ PNK Global Company မှာဒါရိုက်တာရာထူးကိုရရှိထားပါတယ်ရှင်။
แล้วความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับ PNK และผลลัพธ์ที่ทำงานกับ PNK มีอะไรบ้างครับ
ဟုတ်ကဲ့ PNK မှာကြတော့ကျမမိဘအတွက်ကျန်းမာရေးကိုရရှိခဲ့တယ်။နံပါတ်2ကြတော့စီးပွားရေးတွေကိုရရှိခဲ့တယ်နော်။ပစ္စည်းကောင်းတယ်သူဌေးကောင်းတယ်အပေါ်ကလူကောင်းတယ်အဖွဲ့သားကောင်းတယ်ဆိုရင် PNK ကမအောင်မြင်တာမရှိပါဘူး။မအောင်မြင်သေးတာပဲရှိတာပါရှင်။ PNK အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်။
สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวแก้วกรไกรค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริษัท PNK Global ค่ะ
เป็นยังไงครับทำงานกับ PNK มีความรู้สึกยังไงบ้างและผลลัพธ์ที่ได้
เราจะทำยังไงเราจะเกิดรายได้ขึ้นมาหลังจากเกษียณพอดิฉันมาอยู่ตรงนี้ดิฉันมีรายได้จากการทำงานตรงนี้จากการบอกบุญจากที่เรามีรายได้ประจำอยู่แล้ว เราก็จะมีรายได้เสริมขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ดิฉันคิดว่ารายได้ประจำ ก็ไม่เท่ากับรายได้ที่เรามาทำ PNK ค่ะ คนเราต้นทุนชีวิตอาจไม่เท่ากัน แต่เวลาเรามีเท่ากัน ถ้าเราจะทำอะไรแล้วขอให้เราเชื่อมั่นตั้งมั่น แล้วเราก็จะสำเร็จ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายโสภิตบุญจ้อย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริษัท PNK Global ครับ
เคล็ดลับในการทำงานยังไงครับให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
ก่อนอื่นเราก็ต้องให้ความจริงใจกับทีมงาน
ครับ
ความจริงใจให้ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องให้กับทีมงาน ทีมงานก็จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจกับเราครับ งานมันก็จะสำเร็จ
ขอบคุณผอ.มากนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
PNK สวัสดีค่ะ ดิฉันณัชชาเวชสิทธิ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริษัท PNK Global ค่ะ ประทับใจท่านดร.รัชนีมหายมค่ะ ท่านได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับประชาชนที่ป่วย แล้วก็ให้มีรายได้ด้วยค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้ทำงานกับ PNK ล่ะครับ
ซื้อรถซื้อบ้านประมาณนี้แหละค่ะ
ได้จากการทำงานของกับ PNK
ได้จากการทำงาน
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ขอฝากทุกๆท่านค่ะที่ได้ชมตรงนี้นะคะ บริษัท PNK เรามีผลิตภัณฑ์ดี แล้วก็รายได้ที่ดีค่ะ ขอให้เชิญชวนทุกท่านเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์เจริญทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริษัท PNK Global ครับก็รู้สึกประทับใจในสินค้า
ครับ
ประทับใจในตัวท่านประธานดรรัชนีมหานิยม นะครับคือท่านมีคุณธรรม สิ่งที่ได้จาก PNK ก็คือสุขภาพที่ดี
อืม
รายได้ที่ดี
ครับ
และก็ตำแหน่งครับ
สุขภาพนี่เป็นอะไรครับ
สุขภาพผมนี่เป็นโรคปอด
อืม
นะครับโรคปอดแล้วก็ กรดไหลย้อน
ครับ
แล้วก็ริดสีดวง เกิดอาการนอนไม่ได้
ครับ
หายใจไม่ออก นะ
อ๋อ
ต้องนั่งตลอดนอนไม่ได้เลย โชคดีครับที่มาเจอ PNK
ครับ
ทุกวันนี้สุขภาพก็เลยที่เห็นนะครับ
ดีขึ้นหน้าตาสดใสขึ้น
ดีขึ้นมากๆเลย รู้สึกมันดีขึ้นมันผ่อนคลาย
ครับ
แล้วก็ทานข้าวได้นอนหลับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสังวานเทพเขียว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจ บริษัท PNK Global ค่ะ ประทับใจมากค่ะ ประทับใจตัวฟื้นฟู ประทับใจท่านประธาน ดร.รัชนีมหานิยม ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มีงานดีๆ อายุเยอะแล้ว ความรู้ก็ไม่มีแต่ที่นี่ไม่ต้องพูดเรื่องความรู้
ครับ
ไม่ต้องพูดเรื่องอายุ
โอเควันนี้ขอบคุณผอ.มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมธีรนันท์จิตลีลาปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายตลาดบริษัท PNK Global ครับความประทับใจอันดับแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพก่อน
อืม
นะครับเพราะสุขภาพคุณแม่เนาะที่ป่วยแล้วก็เราได้เอาผลิตภัณฑ์ไปลองทาน
ครับ
คุณแม่ก็สุขภาพดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็การทำงานคือระบบที่ท่านประธานวางไว้
ครับ
นะที่เราความเชื่อถือในตัวของท่านประธานดร.ชินีมหานิยมที่ท่าน
ครับ
มีประสบการณ์กว่า30ปี
อืม
เราก็เลยเดินตามสิ่งที่ท่านวางไว้
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่ต้องเหนื่อยมากเรามีสินค้าดีมีแผนการตลาดที่ดีมีระบบที่ดีและมีเจ้าของบริษัทที่มีประสบการณ์ไม่ต้องลองผิดไม่ต้องลองผิดถูก
อืม อือฮึ ครับ เห็นว่ารองเนี่ยเคยทำงานมาหลายบริษัทแล้วด้วย
ใช่ครับงานประจำเนาะเป็นวิศวกรอยู่บริษัท
ครับ
คอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วก็ทำงานบนระบบเครือข่ายก็หลายบริษัทประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่ามาที่บริษัท PNK เนี่ยต้องบอกว่าระบบถ้ามีระบบที่ดีเนี่ย มันจะเป็นเครื่องทุ่นแรงให้เราได้ดีมากๆไม่ต้องเรียนรู้เยอะอะครับสินค้าสุขภาพสินค้าเกษตรเรามีครบวงจร
อืมมีทั้งสินค้าสุขภาพและเกษตรด้วย
ใช่ครับขอให้เปิดโอกาสให้ตัวเองเท่านั้นเอง
โอเควันนี้ขอบคุณท่านรองมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
PNK Global สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริกรชัยพาเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง CEO ประธานฝ่ายธุรกิจของบริษัท PNK Global เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ ในนิยามการทำงานของรัฐนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลย เพราะตัวรัฐเองเริ่มจากสุขภาพมีปัญหาสุขภาพใช่ไหมคะ ตัวรัฐเองเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจท่านประธานใหญ่ดร.รัชนีมหานิยมของเรา พอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วสุขภาพเราดี พอสุขภาพเราดีนะคะ จากระบบแผนการตลาดเขาบอกว่ากินดีใช้ดีบอกต่อ
ครับ
บอกต่อแล้วมีรายได้คืนแบบ 100% ก็คือจากระบบแผนการตลาดของบริษัท PNK ของเราค่ะอาจารย์ ในการสร้างทีมในเมื่อตัวรัฐเองมีความมั่นใจ เลยทำให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าศึกษาระบบวิธีการที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จเร็ว
ครับ
จริงๆนะคะอาจารย์ถ้าไม่ติดโควิดต้องบอกเลยว่านะคะ 3 ปีที่แล้วอาจจะขึ้นประธานเร็วกว่านี้นะคะอาจารย์
นี่ขนาดติดโควิดนะครับ
ใช่ค่ะ ขนาดติดโควิดยังขึ้นประธานได้เร็วขนาดนี้
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะความพร้อมของบริษัทอาจารย์
ครับผมวันนี้ขอบคุณประธานมากนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์PNK โกว่าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
น่ารักมากเลยนะคะ
แน่ใสๆคุณอยากลองกันไหมรับรองปลอดภัยถูกใจใช่เลยเพียงแค่เราไม่อยากเปิดเผยสูตรลับใช่เลยสบู่สุยาตู
ปลอดภัยไร้สารเคมีสิ่งดีๆเราคัดสรรเพื่อคุณตอบโจทย์ผิวหน้าของคุณอลมุนใช้กันได้ทุกวัย
วันนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
โอ้โหได้ข้อคิดดีๆเยอะเลยนะครับจากผู้นำที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ กว่าเขาจะประสบความสำเร็จกันมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ครับ
ต้องเป็นนักขายตัวจริง
อืม
มือหนึ่งของ PNK เท่านั้นเห็นสัมภาษณ์กันทั้งวันเหนื่อยไหมคะ
ครับ ครับ เหนื่อยสิครับแต่โชคดีนะเนี่ยทานตัวนี้
ค่ะ
PNK Colla Drink เนี่ย
โอ
มั้นไม่ใช่แค่คอลลาเจนนะครับมันมีวิตามินซีด้วยมันทำให้สดชื่น
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ผลไม้เยอะเลยในนี้นะคะพี่น้อง
อืม ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยปกติ
เวลาหมดอีกแล้ว
เห็นว่าจะต้องแจกของใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้จะแจกอะไร
วันนี้อาจารย์แบบมาแบบแหมไม่ยอมให้ลืมเลยนะว่าจะต้องแจกของมาขอแทนผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ นะไม่
ครับผมรักษาผลประโยชน์
มา รักษาผลประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน
ครับผม
วันนี้
ครับ
เราจะแจกกาแฟค่ะ
กาแฟนี่เลยตัวนี้ไหมเตรียมไว้อีก
เอาแอบไว้อีกโอ้โห ประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆแจก3รางวัลด้วยกันเลยค่ะอาจารย์
3 รางวัลคำถามล่ะครับ
คำถามมีอยู่ว่าวันเนี้ยตัวเนี้ย
ครับ
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ดื่มอ่ะ
ครับ
เขาชื่อว่าอะไรคะ
อุยตายรีบบังก่อน <laughs> เดี๋ยวเห็น
หนึ่ง นะ3รางวัลนะตอบกันได้ถูกนะ
ครับ
คอละดิ้งค่ะอาจารย์
คอระดิ้งหนึ่ง
2คอละดุก
คอระดิ้งโอ้คิดได้ยังไงนี่นะ
บดินดุกไง ก็บดินดุกไงก็น่าจะคอละดุกนะ
โอเค ครับผมคำถามมีอยู่ว่านะครับเครื่องดื่มตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ใช่ ค่ะหนึ่ง
PNK Colla Drink
ค่ะ
2 PNK Colla Duke
โอ้โห
รีบตอบมาทาง Facebook ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
3ท่านแรกที่ตอบถูกเรามอบกาแฟให้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะฟรีๆเลยส่งตรงถึงบ้านเลยนะคะก็อย่าลืมติดตามชมรายการ
โอเค ครับผม เกษตรสนามเป้า
ช่อง 5 ค่ะเวลา 6:30 นะคะเจอกันนะคะ
6:30 ครับ ครับทุกวันอาทิตย์นะครับโอเค
ใช่ วันนี้เราก็หมดเวลาแล้วอาจารย์ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ และ ผมบดินทร์ดุกนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รีบตอบมานะครับ